I really wish you were there ภาพมันก็เบลอเหมือนหูผมโดนกระแทก เกือบลืมไปแล้วว่าเคยมีเธอที่ได้อยู่ด้วยกัน Belong to me ในความทรงจำว่าเธอแม่งเป็นทุกอย่างฉันเป็น และในใจมันรักมันยิ้มมันทุกข์ชะมัดก็ทรมานอยากให้ให้อภัย ยังไม่ทันได้ขอโทษเลย
เธอยังจำได้ไหมคำที่พูดที่เธอเคยบอกไว้รักเข้าไปตลอดนะมือของเธอที่อุ่นเธอบอกให้จับดีๆมันบอบบาง Sorry เธอด้วยเลยที่ผมไม่เป็นลูกไลเมื่อก่อนนะใครนะเขาก็บอกว่า live with you ผมดูมีออร่าทำให้เธอแซดตลอดอยู่กับเธอ see your face เธอแม่ตลอด I just making this shit ให้มันแม็กตลอดแค่อยากหาตังค์ไว้เก็บเอาให้แม่ก็พอที่ใส่ผมนั้นมันเสียผมรู้ตัวไม่ ego หายเกือบเท่าตัวขอโทษจริงๆสำหรับทุกๆอย่างมันก็แค่ต่างจะแก้ตัว
บางทีมือฉันอาจจะกุมเธอแน่น ยังจำได้วันที่เราสวมกอดกันวันแรก จนตอนนี้เราทั้งสองมาถึงทางเดินแยก มีบางครั้งคิดว่าดีแต่ทุกทีมันแย่อ๋อเจอหน้าทุกทีตอนที่หลับฝัน เหมือนหัวใจดวงนี้มันโดนกักขัง ถึงอยู่ในความทรงจำแต่ทุกๆการกระทำยังตอกย้ำเหมือนทุกครั้งว่ามีเธออยู่กับฉัน แม้ความจริงไม่สามารถจะย้อน ห้องสี่เหลี่ยมมุมเดิมๆที่เดิมๆฉันเห็นภาพมันซ้อน ติดตา สิ่งของที่เคยถูกจับวางในหัวสมองที่มีแต่เธอฉันก็ไม่อาจจัดการ กลับมา ภาพเธอมันวนย้อนกลับมา
Oh baby, you know I can't let you go. Can you keep me slowly? I don't wanna let you go. แค่จับมือฉันไว้แล้วฉันจะพาเธอไป ไม่ว่าจะแห่งหนใด ต่อให้ฟ้ามืดหรือฝนครึ้มทันใจ ข้างเธอจะมีที่หลบได้โปรดเธอจงมั่นใจ แม้ฉันไม่ได้เพียบพอมีเงินทองมากองให้แต่ค่าแรงฉันสามร้อยแน่นอนฉันพร้อมยกให้ ฉันจะคอยเฝ้าเธอตอนเธอนั้นพบใคร I swear to the God ถ้าโกหกผมพร้อมไหมแม้เธออยู่ในครับจะถือดอกไม้ไปยกไหว้ลูกสาวแม่ผมขอนะครับจะรักให้หมดหัวใจ ผมจะรักคุณให้หมดหัวใจ
คำที่พูดที่เธอเคยบอกว่าให้รักเข้าไปตลอดนะมือของเธอที่อุ่นเธอบอกให้จับดีๆมันบอบบาง Sorry เธอด้วย girl ที่ผมไม่เป็นลูกไล่เมื่อก่อนนะใครๆนะเขาก็บอกว่า live with you ผมดูมีออร่า